สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอาจารย์หนานต่อยกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วครับผม วันนี้มาสวนครับ ก็ตอนนี้จะ8 โมงละเกือบ8 โมงละนะครับ มาตัดหญ้าครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาไปดู ต้นไม้ที่น่าปลูกอีกประเภทหนึ่งไปดูกันครับ ต้นมะขามเทศครับท่านผู้ชม ต้นมะขามเทศพวกนี้ผมปลูกเมื่อ เดือนสิงหาคมนะครับปลูกวันแม่วันที่12 สิงหาคมครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็สูงท่วมหัวแล้วครับ ประมาณเกือบ ท่วมหัวผมก็ประมาณสัก160ขึ้นครับท่านผู้ชม165ขึ้น <laughs> เพราะผมสูง165 66เนี่ยแหละครับท่านผู้ชม เนี่ย เป็นต้นไม้ที่ ใส่ปุ๋ยเพียงครั้งเดียว รดน้ำก็ใช้สายยางแบบนี้แหละครับท่านผู้ชม ใช้สายยางแบบนี้ครับรดน้ำ ตั้งแต่ปลูกมารดน้ำน่าจะ ไม่เกิน5 ครั้งมั้ง นะครับตั้งแต่ปลูกมานะครับรดน้ำไม่เกิน5 ครั้งแล้วก็ ตัดหญ้าบ้าง โอ้พอหน้าฝนปุ๊บนี่ หญ้ารกหญ้าขึ้นเต็มเลยนะครับวันนี้ผมจะมาใส่ปุ๋ยด้วยก็เลยมาตัดหญ้าบริเวณโคนต้นนะครับเดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยจะหว่านปุ๋ยแล้วนะครับเพราะว่าดินก็ชุ่มฉ่ำดี ต้องหาโอกาสหาจังหวะ มาเข้าสวนนะครับเพราะว่าเป็นเกษตรกรวันหยุดวันเสาร์วันเดียวด้วยนะ วันอาทิตย์มีสอนหนังสือครับท่านผู้ชมเนี่ย ก็ตัดแบบนี้นะครับตัดรอบๆโคนต้น แล้ว แถวพวกนี้ก็จะให้รถไถรถแทรกเตอร์เนี่ยครับมาตัดนะครับ วันนี้ผมจะมาตัดโคนต้น ตัดหญ้ารอบโคนต้นเพื่อที่จะใส่ปุ๋ยนะครับซื้อปุ๋ยมาแล้ว นะ ปลูก35 ต้น รอด30 ต้นครับท่านผู้ชม รอด30 ต้นแล้วก็ตายไป5 ต้น ที่ตายก็ไม่ใช่เพราะอะไรหรอกครับ ตายเพราะปลวกสัก2 ต้น นะครับที่เหลือก็ตายเพราะฝีมือของผมเองครับ ฝีมือการตัดหญ้า <laughs> อยากทดสอบ ประสิทธิภาพของเครื่องตัดหญ้าครับ <laughs> ก็เลย แม่ตะกี้ก็ตัดไปต้นหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับเสียดายมากเลย เนี่ย น่าปลูกครับท่านผู้ชมเป็นที่ผมปลูกนี่เป็นมะขามเทศพันธุ์เพชรนนไทยกับพันธุ์สีชมพูครับ นะครับอันนี้คือพืชที่น่าปลูก อีกชนิดหนึ่งที่แนะนำนะครับแต่ไม่รู้ว่า ผลผลิตจะเป็นยังไงเพราะว่าเขาบอกว่า ปลูกระยะประมาณ1 ปีก็ให้ผลผลิตได้นะครับ ช่วงฤดูกาลที่เขาออกผลผลิตก็คือช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาธันวามกราโน่นนะครับปลายปีนะครับ ถ้านับจาก นี้ไปอีก ก็ประมาณ6 เดือนใช่ไหมฮะกว่าจะถึงช่วงฤดูที่เขาออกดอกออกผลนะครับมันก็จะโตขึ้นเพราะว่า ต้นมะขามเทศนี่เป็นต้นไม้เป็นพืชที่โตเร็วมากครับ แล้วก็ทนแล้งครับท่านผู้ชมดูดิครับ หญ้ารกมากเลยนะครับ วันนี้ก็ตัดไปเป็นที่เรียบร้อยครับตัดหญ้าแล้วก็รวมถึงตัดต้นมะขามเทศด้วยเดี๋ยวจะพาไปดูเสียดายมากเลยครับ ต้นที่ตัดไปแล้วนะครับ แบบว่า ไม่รู้จะสรรหาคำว่าเสียดาย ยังไงมาอธิบายให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจ อุตส่าห์ประคบประหงมนะครับ ดันไปตัดของ ตัวเองซะนี่ เดี๋ยวมาดูแต่ว่าหญ้ารกจริงๆครับท่านผู้ชม ไม่มีเวลามาสวนเลยนะครับ นี่เสียดายไหม เสียดายไหมครับ โอ้ยต้นโตขนาดนี้แล้วอ่ะ เสียดายเลยเหลือแต่ตอครับ เหลือแต่ตอไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าขอให้รอดนะครับ ขอให้รอดหรือว่าเราลองชำดู ขอให้รอดนะครับ โอ้ยท่านผู้ชมดูสิครับบรรยากาศเขียวนะครับแต่ว่า ไม่ไหวครับ โซนนี้ผมปลูกอะโวคาโดครับท่านผู้ชมเชื่อไหมครับเหลืออะโวคาโดจาก60ต้นเหลืออะโวคาโดแค่2ต้นครับ <laughs> โอ้ เป็นอะไรที่ เสียใจเสียความรู้สึกมากเลย ปลูกอะโวคาโด60ต้นเหลือ2ต้น แล้วที่สำคัญอะโวคาโดนะครับผมทำระบบน้ำทำ ระบบ อะไรไว้เยอะแยะมากมาย แต่ว่า <laughs> ด้วยความที่ไม่มีเวลามาสวนนะครับท่านผู้ชม มีระบบน้ำแต่ไม่ได้รดน้ำ โอ้หญ้าก็ สู้หญ้าไม่ไหวอีก ยอมแพ้แล้วครับอะโวคาโดเนี่ย ดู ตายหมดเลยนะครับเหลืออยู่2ต้น บรรยากาศสวนก็จะประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ โอ้ ก็แนะนำครับท่านผู้ชมครับ ปลูกมะขามเทศดีกว่า ไปปลูกมะขามเทศดีกว่า ไม่ต้อง ดูแลอะไรเยอะแยะมากมายครับ น้ำก็ทนแล้งดีมากเลย นะครับ ปุ๋ยก็ ให้ปีละครั้งสองครั้ง แต่อะโวคาโดเป็นพืชที่ต้องดูแล เอาใจใส่เป็นพิเศษ ไม่เหมือนมะขามเทศครับ เนี่ยต้นนี้ก็ท่วมหัวแล้วนะครับ โอเค นำบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยว ช่วง สายๆจะมาใส่ปุ๋ยมะขามเทศครับผมสำหรับคลิปนี้พบกันแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ